สวัสดีครับ ทำมาแล้วนะครับ แอร์ ร้อนตั้งนานครับกว่า จะทำงานส่งงานเก็บเงินทำแอร์ได้ มันไม่แพงหรอกครับ แต่ตอนนี้ว่าเราไม่มีเวลาไป เราคิดว่าแต่เอารถไปจอดค้างคืนค้างคืนเห็นที่ไหนดูใน คลิปดูใน อะไรก็เขาบอกว่าต้องเอารถไปจอดค้างคืนเช็คอะไร ผลปรากฏว่าร้านนี้ไม่ต้องค้างคืนครับ ผมไปถึงนู่น2 โมง
อืม
4 โมงครับ
พี่
2 โมงเย็นนะครับ
เงิน
ไปถึงนู่น2 โมงเย็น แล้วก็
หมูเป็น
ถามร้านเขาว่าราคาเท่าไหร่ ก็บอกเขาก็บอกว่า55ครับ
พอแล้วพอแล้ว
เขาก็เช็คระบบให้อะไรเสร็จ เขาเช็คระบบเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า55ผมก็ไม่ต่อนะครับ ผมบอกเอาเลย
อะไรอ่ะ
เท่าไรเท่านั้น
อืม
ผมก็ไม่ขอลดนะครับ เขาก็ จัดแจงบอกว่า55ครับ พี่บอกเอาเลยทำเลย เพราะผมก็ไม่ได้ถามนะว่า รถจะจอดนานไหม ทีแรกเขาก็ ตอนแรกมันไม่มีคิวครับ
เอ็มเลย
ไปสัก5 นาทีนี่แหละ ผมก็ไปจอดถามสัก5 นาทีเขาบอกเอารถแอบแป๊บนึง เดี๋ยวเข้าช่องนู้นแล้วทำเลย พอดีรถเก๋งทำเสร็จพอดีเลยครับ รถเก๋งก็ไปก่อนหน้าผม2 ชั่วโมง พอรถเก๋งออกก็ คันของผมเข้าเลยครับ ผมรู้แล้วครับว่ามันเป็นอะไร แอร์ของผมอะแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาไปทำ มันเป็นที่คอยเย็นตัวในมันรั่วครับ มันเป็นปีเนียมครับ เดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่ทองแดงเหมือนสมัยก่อนมันรั่วง่ายครับ มันก็ตามอายุรถแล้วครับ7 ปี มันอยู่ที่ของที่ใช้มาปีเนียม
กระเป๋า
อย่าลืมปีเนียมนะพอแรงดันเยอะๆมันก็
ครับ
ระเบิดได้อะไรได้ อย่างว่าแหล้ว มันไม่เหมือนทองแดง ทองแดงก็ยังตัดซ่อมได้ เขาก็รื้อออกมาให้หมดเลยครับ ก็บอกว่าเป็นเคส VIP หน่อย
ล้างไว้
เขาถอดออกมาเสร็จเขาก็ล้างน้ำล้างอะไรให้ทุกอย่างครับ
ล้าง
ปกติเขาบอกว่าจะแค่เป่าฝุ่นให้ธรรมดา เป่าฝุ่นข้างในออกมาก็ถอดคอนโซลอะไรเป่าฝุ่นให้ธรรมดา แต่คันนี้เขาบอกเคสพิเศษฮะ ดูดฝุ่นให้ทั้งคันแล้วก็ คอนโซลหน้าทั้งหมด ยกยวงออกมาเขาก็ไปล้างล้างแล้วก็ล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำแฟบอย่างดีเลย ล้างเสร็จเขาก็เอามาเป่ามาอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเป่าแล้วเขาก็ติด ใส่เสร็จกลับมาเช็คระบบให้อะไรให้ แล้วก็เปลี่ยนลานคอ ที่ กดจะกดรถเข้ามาที่กดแต่ไม่ดังด้วยนะครับมันเป็นที่ลานคอสายลานที่คอมันนะครับ มันจะเป็นสายแพรครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู
น้อง
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ใช้ รถรุ่นใหม่ๆนะครับที่คอตัว พูดง่ายๆว่าที่มีระบบกดอยู่ที่มือนะครับมันจะมีสายแพรเหมือน อยู่ในเครื่องเล่นโทรทัศน์เครื่องเล่น VCD ทุกอย่างเลยครับสายแพรขาวๆอ่ะ ตัวนั้นแหละครับพอใช้ไปนานๆน่ะ
ไม่ถึง หนูไป
ไอ้พลาสติกที่หุ้มทองแดงอยู่อ่ะ
ไม่นะ
มันเกิดกรอบ พอมันกรอบขึ้นมามันจะทำให้สายแพรตัวนั้นแหละครับ หัก มันก็ไปช็อตมันก็ดังเองมั่ง วิทยุดังเองมั่งแต่ดังเองมั่งเหมือนของผมเนี่ยครับ แต่ตอนนี้มันไม่เคยมีใครลงคลิปอันนี้ มันจะเป็นอยู่ที่คอครับเขาชักออกมาทีเดียวก็จบแล้วก็เปลี่ยนเลยครับที่ร้านนี้เขาทำให้เสร็จเรียบร้อย ผมบอกเขาแค่ว่าแต่มันไม่ดัง เวลาอยู่ๆแล้วมันดังเองเขาก็บอกไม่มีปัญหาเดี๋ยวถอดตัวนี้มาให้เสร็จ ผมก็ถามว่าเท่าไหร่ ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วที่ทำแอร์มานะครับของผมเช็ค ทำเปลี่ยนคอยเย็น
ร้อน ร้อนแล้ว
เติมน้ำมันคอม
ร้อน
เติมน้ำยา
ร้อนอ่ะ
เช็คสายเช็คอะไรให้เสร็จ
ร้อนอ่ะ
แล้วก็รับประกันให้เสร็จมีอะไรก็กลับไปหาก็ได้ก็
ร้อน
พร้อมทั้งเปลี่ยนลานแอร์ลานที่คอพวงมาลัยนะครับที่มันเป็น
ร้อนอ่ะ ร้อน ร้อน
ตัวสายแพรที่พวงมาลัยเนี่ย รวมไปเสร็จแล้วก็ ที่ 7,500 นะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับราคานี้ผมสอบถามมาหมดแล้วรถเราไม่ต้องค้างคืนนะครับ ก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับทั้งลูกชายทั้งหลานเขาครับทำเก่งมากครับ แล้วดูแลเราดีมาก
โอ๊ย
เพื่อนๆคนไหนที่จะไปทำก็
โอ๊ย
หรือ
ยังไง
เห็นในคลิปนี้ถ้าจะไปทำก็บอกว่า
มา ยังมา
มาจากไอ้ YouTube ตัวนี้นะครับเขาจะมี อะไรก็ไปลองดูครับ
เรื่องอะไรเนี่ย
ราคาไม่แพงนะครับราคานี้
ยัง
แต่ถ้าเป็นพวกไทเกอร์พวกอะไรมันก็อย่างว่าครับ
น้องเลย น้อง
3,000 กว่า 4,000
น้อง
แต่ของเรามันเป็นวีโก้ตัวแชมป์ตัวอะไรขึ้นมาเนี่ยหลังจากหลุดจากไทเกอร์ขึ้นมาแล้วเนี่ย พวกนี้รา
อะไร
ถาดคอยเย็นมันจะใหญ่กว่านะครับจะใหญ่กว่าพวกไทเกอร์ตัวเก่านะครับ ราคามันก็จะสูงขึ้นมาหน่อย ค่าแรงก็ไม่แพงหรอกครับของที่เนี่ย ว่า อ่ะและขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวผม จะ อัปเดตสั้นๆให้ดูนะครับ ที่ลานที่คอตัวพวงมาลัยเนี่ย ตรงที่มันเป็นสายแพรเนี่ย ผมถอดออกมาแล้วเอาไว้บ้านนะครับ ที่ร้านเขาให้เอามาด้วย ผมก็บอกว่าขอเข้ามาหน่อยว่าจะเอาไปถ่ายลงคลิปให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆจะได้รู้ว่าตัวนี้มันเป็นอะไร อีกหน่อยก็คงพัฒนาครับ คงจะไม่ใช้เป็นตัวนี้แหละ อีกหน่อยก็ คงจะเป็นอีกอย่างนึง เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตสั้นๆให้ดูสัก หน่อยนึง แต่คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับการทำแอร์ของรถเรา เดินทางก็ตอนนี้ไม่ต้องกลัวร้อนแล้วครับ ขอบคุณอีกรอบครับผม เอา ได้เวลาทำแอร์แล้วครับ มันอยากร้อนนักก็ทำแอร์มันซะเลย นั่นแหละถุงลม โอ้ย แม่แกะออกมาต้องไปจ้างเขาใส่อีก ถ้าทำเสร็จแล้วเที่ยวนี้เวลาจะขึ้นรถละเคาะรองเท้าด้วย
พันกว่าบาทก็ทำไปเลยก็จบ
อ้าว
ก็โถเธอก็เธอถอดแล้วก็ยังอยากจะไปทำ
ก็บอกเขาแล้วไงให้ทำ
เธอถอดแล้วทำ
อย่าตกใจนะ คนทำคลิป YouTube ถ่ายหน่อย
ระวังเหยียบ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ได้ถ่ายเป็นหลักฐานหรอก ถ่ายทำคลิปเฉย อ้าว โอ้ลานคอมันอยู่อันนี้นะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ ถ้ามันไม่โดนน้ำต้มข้าวโพดอ่ะมันก็ไม่หามันไม่เสียหรอก กินข้าวโพดแล้วน้ำข้าวโพดมันหยด นี่นะครับร้าน ไม่ต้องจอดรถเป็นวันนะครับร้านนี้ มาถึงคิวว่างเขาก็เรียกขึ้นเลยครับ อยู่ที่ราคาเราตกลงกันเอา เนี่ยเขาล้างให้เลี่ยมหมดแหละ ทำแล้วนะครับ เป่าให้เสร็จเรียบร้อยร้านนี้ การันตีได้นะครับไม่ต้องจอดรถนอนคืนรอไม่ต้องหาโรงแรมครับ ขออนุญาตเอาไปลง YouTube นะ มาปรึกษาพี่ก็ได้นะครับร้านนี้ครับเนี่ยมีชื่อให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ การันตีได้นะครับมาหลายคันแล้วที่เนี่ย ไม่มีชาร์จไม่มีนะครับไม่มีชาร์จ ที่อื่นผมไปสอบถามมานอนค้างคืนนะครับที่นี่ไม่ต้องค้าง นอกจากเรามาเย็นครับ นี่ผมมา3 โมงแล้วนะเอ้ยผมมาประมาณ2 โมงนะครับ5 โมงผมก็กลับบ้านแล้วครับ ล้างให้เลี่ยมเสร็จนะครับนู่น ทุกอย่างล้างให้เราหมด เราจะได้ของใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ แม่ก็เดินไปให้เขาดิ จากของเรามาสกปรกนะครับ ดูตอนนี้เขาล้างจนใหม่เอี่ยมเลยครับ จะกล้าใช้หรือเปล่ายังไม่รู้ ต้องขอบคุณร้านนี้มากนะครับ จัดให้เป็น VIP แล้วครับ ปกติเขาจะแค่เป่าฝุ่นให้นะครับ เขาจะไม่ล้างอุปกรณ์ให้นะครับเนี่ย ปกติเขาแค่จะดูดฝุ่นเป่าฝุ่นให้แค่นั้นเอง ไม่เขาดูเป็นบางคน นี่เขาดูดฝุ่นให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับ ใช้บริการได้เลย ไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ คือร้านไหนทำดีผมก็บอกไปตามความจริงครับ แต่การันตีได้เลยครับร้านนี้ พอผมสอบถามมาหลายคนแล้วครับ ไม่งั้นผมไม่ยอม เสียแอร์เป็นปีแล้วครับ นี่ไม่ใช่เพิ่งเดือนสองเดือนนะครับ แอร์ผมเนี่ยเป็นปีเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วเนาะ
อ้าวพี่ออกมาหลอกขาวตัว พอเห็นมันตัวใหญ่โตเลย
นี่นะครับเขาล้างให้หมดเลยนะครับ แขวนอย่างเงี้ย แต่กดไม่ได้เขาก็จัดให้เสร็จเรียบร้อยครับ
ว่าอะไร
ถ้าใครบอกทำวีโก้ตัวแชมป์ 3-4 พันนะครับ เอารถผมไปทำให้ด้วยนะครับ
โอ้ยตัวพี่เขามาเล่นหนูเรียกมัน พี่เขาหลบ พี่เขาหลบ พี่เขาหลบ
ถ้าทำขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ก็ลูกค้าไม่เกี่ยงหรอกครับเนี่ย ล้างให้ทุกอย่างเลยครับ ทำความสะอาดให้เสร็จ นู่นนะครับ ดูยี่ห้อของ ถาดความเย็นของรังผึ้งแอร์นะครับ
ไอ้หนูไปดึงสายไฟหน่อย
เสร็จแล้วครับ ใช้เวลาเหลือเฟือครับ กลับบ้านได้ ไปนอนเล่นบ้านได้อีกเป็นพักครับเนี่ย เร็วแล้วก็สะอาดด้วยครับ นี่ครับผม หลังจากที่ทำแอร์มาแล้วครับเนี่ย เย็นสบายเลยครับ เฮ้ย
ขอนั่งหน่อย